30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพคนไทย สามารถจองคิวนัดแพทย์ผ่านระบบออนไลน์ แอปพลิเคชันหมอพร้อม และแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโรงพยาบาลที่มีความพร้อมค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวก ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว เลือกรับบริการรักษาพยาบาลได้ที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่ง และสถานพยาบาลเอกชนที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถพบหมอออนไลน์ ผ่านระบบบริการทางการแพทย์ทางไกล ในโรงพยาบาลที่มีความพร้อม เพื่อลดเวลารอคอยรับยา และสามารถติดต่อห้องยาเลือกวิธีการรับยาได้ดังนี้ค่ะ 1. รอรับยาที่โรงพยาบาล หรือ 2. รับยาที่ร้านยาใกล้บ้านค่ะ และ 3. สามารถรับยาผ่านไรเดอร์ หรือทางไปรษณีย์ได้ด้วยนะคะ บริการสาธารณสุขวิถีใหม่ ลดความแออัดในโรงพยาบาล ใช้บัตรประชาชนใบเดียว รักษาที่สถานพยาบาลเอกชน ที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้หลากหลายวิธีค่ะ 1. ร้านยา ดูแลเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ ปรึกษาเภสัชกรและรับยาได้เลยนะคะ 2. คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น ตรวจรักษาโรคเบื้องต้น 32 อาการค่ะ เช่นการทำแผล เป็นไข้ตัวร้อน ไอ ปวดศีรษะ ปวดท้อง ใส่สายยางอาหาร เป็นต้นนะคะ 3. คลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่น ตรวจรักษาโรคแบบผู้ป่วยนอกค่ะ 4. คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น สามารถรับบริการอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบหลุมร่องฟัน และเคลือบฟลูออไรด์ได้ค่ะ 5. คลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น รับบริการนวด ประคบ อบสมุนไพรเพื่อการรักษาค่ะ 6. คลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่น ตรวจแล็บ 22 รายการตามใบแพทย์สั่งตรวจจากโรงพยาบาลที่ให้การรักษา เช่นการตรวจความเข้มข้นและความผิดปกติของเม็ดเลือด ตรวจระดับไขมัน น้ำตาล ตรวจการทำงานของตับ ไต เป็นต้นนะคะ 7. คลินิกกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่น ฟื้นฟูผู้ป่วย 4 กลุ่มโรคจากโรงพยาบาลที่ทำการรักษา ได้แก่ โรคหลอดเลือดสมอง สมองที่ได้รับบาดเจ็บ ไขสันหลังได้รับบาดเจ็บ และกระดูกสะโพกหัก สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช. 1330 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์